อัปเดตล่าสุดวันนี้วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบน ได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่ยังแผ่ปกคลุมต่อเนื่อง ในขณะที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นสาเหตุทำให้อุณหภูมิปรับขยับลดลงอีก 2 องศาเซลเซียส ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งบางแห่ง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ คาดว่าลักษณะดังกล่าวจะส่งผลกระทบไปจนถึงวันที่ 23 ธันวาคม สำหรับภาคใต้อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค แนวโน้มฝนจะลดน้อยลงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม ก่อนตั้งรับมือกับฝนชุดใหม่ ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้น และต้องรับมือกับฝนตกหนักบางแห่ง